อ่าสวัสดีครับอ่าวันนี้นะครับจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับอ่าเกี่ยวกับเจ้า ไทเกอร์ D4D คันนี้นะฮะ เนื่องจากว่าแป๊บหัวฉีดรั่วนะครับ ต้องทำการเปลี่ยนแต่ก่อนอื่นนะฮะต้องรื้อพวกกรองอากาศ ชุด สะพานไฟนะครับ ต่างๆออกก่อนนะครับเพื่อที่จะ ทำการเปลี่ยนนะครับ ครั้งแรกนะครับ ที่หัว แป๊บหัวฉีดตัวนี้มันรั่วนะครับก็คือตรงนี้แหละ น้ำมันจะพุ่งออกมาเป็นฝอยเลยนะครับ ทำให้ไฟเครื่องโชว์แล้วก็รถดับ ไปต่อไม่ได้ ทีนี้ผมไป ที่อู่นะครับ เขาก็ทำการเชื่อมรอยดำๆเนี่ย แต่เขาไม่บอกไม่ได้บอกเราว่าเชื่อมนะครับบอกแต่ว่าซ่อมไป ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่รู้ พอขับออกมาประมาณ แปดสิบเก้าสิบ โลนะครับ แนวเชื่อมตัวนี้มันไม่อยู่ ไม่รู้ว่าเขาเอาอะไรเชื่อม มันก็แตกอีก ก่อนจะขึ้นมอเตอร์เวย์ขาเข้าชลบุรีนะฮะ ก็เลยต้องให้เพื่อนหาซื้ออะไรมามาเปลี่ยนให้แล้วก็ทำการเปลี่ยนกันเอาเอง นะเพราะตรงนั้นมัน ไม่มีช่างนะ หลังจากนั้นมาก็เลย หัวที่สามมันมันรั่วอีกนะฮะ ทีนี้ก็ ก็เลยทำเองเลยนะครับซื้อ อะไหล่มาเปลี่ยนทำเองเลย อ่านี่คือ แป๊บหัวฉีดท่อที่หนึ่งนะครับอันนี้ท่อที่สองที่ที่รั่วไปนะครับนี่ท่อที่สามที่กำลังรั่วนี่ท่อที่สี่ อ่าตอนนี้แล้วก็จะทำการเปลี่ยนตัวนี้นะครับ เนี่ยมันจะรั่วตรงนี้แหละพุ่งน้ำมันจะพุ่งออกมา อ่าเดี๋ยวก็ต้องทำการรื้อ ชุดพวกนี้ออกก่อนนะครับ อ่าเพราะว่ามันอยู่ด้านล่างนะครับ เนี่ยฮะ อันนี้เป็นหัวที่หนึ่ง หัวที่มันรั่วคือหัวที่สามเนี่ยมันจะไล่ลงมาเลย แป๊บตัวนี้แหละนะครับ ตอนนี้ก็รื้อกรองอากาศรื้อชุดสะพานไฟออกหมดแล้วนะครับหัวที่หนึ่งหัวที่สอง หัวที่สามเนี่ยมันรั่วตรงนี้นะครับนี่หัวที่สี่ นี่แหละคือเจ้าตัวปัญหา ต้องทำการถอดเส้นนี้นะครับมันจะลงมาข้างล่าง ใช้ประแจเบอร์สิบเจ็ดถอดออกนะครับข้างบนข้างล่าง อันนี้ข้างล่าง มุมกล้องก็มันจะเบลอบ้างสั่นบ้างนะครับเพราะว่าทำคนเดียวไม่มีคนถือกล้องให้นะไม่มีที่วางกล้อง ก็ภาพก็ออกมาอย่างที่เห็นนี่แหละเนาะ อ่าเนี่ยนะครับคราบแดงๆเนี่ยนะครับตรงที่มันรั่วนะฮะ อ่ามันจะน้ำมันมันพุ่งออกมาตรงเนี้ย เนี่ยสังเกตจะเป็นคราบคราบ คราบสนิมหรือไงเนี่ยแหละ อันนี้ให้ดูเปรียบเทียบกันระหว่างของใหม่กับของเก่า นี่ตัวเก่า เดี๋ยวจะเอาตัวใหม่เนี่ยเปลี่ยนเข้าไป เวลาขันเข้านี่ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ อย่าให้มันปีนเกลียวได้นะฮะถ้าปีนเกลียวนี่มัน มีสิทธิ์รั่วนะครับต้องค่อยๆขันเข้านะ อ่ะก็เรียบร้อยนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วไปลองสตาร์ทดูว่ามันจะติดหรือเปล่า นะครับ โอเคนะฮะ